ค่ะจากหน้าไพ่ที่ได้นะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี้ครบ 12 ราศีนะ แต่ว่าเด่นๆจะมีเป็น Hierophant ราศีเดียวนะก็คือราศีพฤษภนะคะ อันนี้จากหน้าไพ่นะน่าจะมีปัญหากันอยู่นะนี่มา10ดาบเลยนะ10ดาบแทงคุณนะอกหักนะโคม่านะคะเลิกลากันไปนะ อย่าง เรียกว่าฝากรอยเท้าเอาไว้เลยนะคะเนื่องด้วยความที่เขามีตัวเลือกเยอะ choice เยอะหรือมีปัญหามีภาระหน้าที่เยอะนะ ค่อนข้างจะเจ็บปวดสาหัสเลยนะ10ดาบนะก็มีการหันหลังกันไปแล้วนะคะ3ไม้นะคะ3ทางหรือมี third party ก็ได้นะตอนนี้ห่างกันอยู่นะแต่ว่า ยังอยู่พื้นที่เดียวกันนะไม่ได้อยู่คนละซีกโลกนะ Queen of Swords นะคะคุณก็ ตอนนี้ก็ไม่ยอมนะโกรธหึงแล้วก็มีความจริงจังชัดเจนนะมี3ดาบด้วยนะก็ค่อนข้างจะ hurt เจ็บปวดกับเขาเหมือนกันนะคะคุณก็ เรียกว่าคิดที่จะ move on นะคะแต่ว่าอาจจะยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคือ move ไปทั้งที่ปัญหาเดิมยังอยู่นะคะ6ดาบเนี่ยเรียกว่าอนาคตยังจะมีเกณฑ์ได้ไปต่อนะคะมันเป็นการ move on ที่ไม่สุขนะ6ดาบเป็นไพ่ที่ดีนะคือ move on เพื่อไปสู่อนาคตข้างหน้านะคะ6มาลบ3ดาบนะคะก็จะได้3ดาบความหมายเดิมนะคือเคยเจ็บปวดหรือรักสามเศร้านะแล้วถ้า3ดาบมาบวก6ดาบคือ9มา9ดาบนะ ก็ยังมีปัญหากังวลใจที่คุณเครียดคิดมากนอนไม่หลับอยู่นะ Hierophant นะเป็นไพ่คู่บุญคู่แต่งงานนะคู่กรรมคู่เวรได้หมดนะตอนนี้มาขยายแล้วเขาน่าจะอันนี้หมายถึงสำนึกผิดด้วยก็ได้นะคะเขาสำนึกผิดอยู่นะก็ King of Cup นะคะยังรักอยู่นะแต่ว่ายังมีช่วงห้อยหัวตีลังกานะคะพักทบทวนความสัมพันธ์ทบทวนความผิดตัวเองก็ได้นะคะ อนาคตนะคะเขาจะกลับมาขอโอกาสนะคะเพราะว่ามี6เหรียญนะ6เหรียญคือการ ขอโอกาสนะคะให้โอกาสให้ได้รับเท่ากันนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกไหมนะคะซึ่ง อันนี้นะคะ เขายังคิดที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณเหมือนเดิมนะคะ10ถ้วยนะเต็ม10ไม่มีหักนะมาเป็นพ่อแม่ลูกมีความสุขเหมือนเดิมนะเขาคิดที่จะมาขอโอกาสนะคะแล้วก็ปลายทางเขายังมีความมั่นคงขาเตียงแข็งแรงอยู่นะคะ4ไม้นะแม้จะมีเรื่องของช้อย มือที่3อะไรนี่ก็ตามนะคะคือ เหมือนกับว่ามีพลังงานของความเป็น twin flame นะคู่เวรคู่กรรมคู่ทรมานนะคะถ้า twin flame นะคะ จะยากนะคะจะไม่ได้สมหวังทุกคู่นะคือจะตัดกันยากนะพลังงาน1122นะคะ เป็นตัวเลขเบิ้ลนะคะ twin flame เป็นอะไรที่รู้สึกเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันดึงดูดกันมีความผูกพันกันนะแต่ว่าอาจจะ ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้นะคะหรือไม่ก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วนะแล้วมาเจอกันแล้ว ลงเอยกันไม่ได้หรือมีปัญหากันนะคะแต่ก็ไม่สามารถตัดขาดกันได้นะคะสี่ไม้นี่คือยังมีความมั่นคงทางจิตใจความสัมพันธ์กันอยู่นะเพราะว่าเป็น แนว twin flame ได้นะคะ ก็ยังมั่นคงอยู่นะคะในจิตใจนะคะแต่ว่า เป็นคนเจ้าชู้ไงคะ King of Cup คือเจ้าชู้นะ เพราะฉะนั้นถึงได้มีงอกมาทั้ง7ถ้วยเนี่ยนะ choice เยอะแล้วก็มี3ดาบคือทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ hurt นะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้นะคะเขาสำนึกผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาขอโอกาสนะคะเพื่อที่จะกลับมามีความสุขหรือว่าคบกับคุณเหมือนเดิมนะ หรือเป็นครอบครัวเหมือนเดิมก็ได้นะถ้าไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะ จะมาขอโอกาสอีกค่ะอยู่ที่ว่าคุณ จะให้โอกาสเขาไหมนะเพราะว่าเขาก็ choice เยอะอยู่นะแล้วเคยทำคุณเจ็บปวดนะคะ10ดาบนี่ไม่ใช่ย่อยๆนะคะ ค่อนข้างจะแตกสลายเลยนะหัวใจนะคะแล้วก็สามไม้หันหลังกันไปแล้วด้วยนะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ